มาวันนี้ฤกษ์งามยามดีเราได้ทำการอัปเกรดนะครับ ตัวนี้เป็น Mac mini M1 นั่นเอง ของเดิมมันน้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้า custom ในส่วนของ Memory RAM มาแล้ว ที่เป็น RAM 16 ในส่วนของ Storage ไม่เพียงพอแน่นอน เพราะว่าเป็นของเดิมติดมาแค่ 256 อันนี้ผมเขียนไซส์ทั้งรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 256 น้อยเกินไป จะอัพเป็นตัวนี้1เทราไบต์เลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า เพราะว่าแกะออกจากตัว body เรียบร้อยแล้ว ไปกันเลย โอเคนะครับ อันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนตัว NAND Flash นี้นะครับ เป็น1เทราไบต์เรียบร้อยแล้วไปประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา restore กันนะครับ นี่ขึ้น DFU ปกติ แล้วก็กด restore เลย เรียบร้อยนะครับผม นี่ปลดรีเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นรูป unlock แล้วก็มาหน้าสวัสดีมาพร้อมที่จะ activate กันนะโอเค activate เสร็จเรียบร้อยนะ มาดูในส่วนของ storage กันว่าเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นตัว custom อย่างที่แจ้งไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปี 20 M1 นะแรม 16 Storage ของเดิมเป็นแค่ 256 เท่านั้น ตัวนี้อัพเรียบร้อยก็จะเป็น1เทราไบต์ เหลือพื้นที่อีก เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับตัว Mac mini ตัวนี้นี่แพ็คคู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอัพตัว 512 ตัวนี้เป็น1เทราไบต์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ Mac mini ติดต่อ BBMac ได้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ